บ่ขึ้นนำอันนั้นบ่ หากเราขับไวอีหลีเดะบนรถเบรกบ่ค่อยติด
สวัสดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้ สิออกไปป่ากับแม่นิซ่ากับบุญมาเนาะเพิ่นสิไปหาฟืนอยู่ทุ่งทิพย์ก็เลยว่าสิออกไปนำเพิ่นเนาะเพราะว่าอยู่บ้านหลายก็เมื่อย ที่จริงมื้อนี้น่าจะไปไต่พุ่นล่ะพี่น้องเพราะว่าขึ้นเรือนใหม่ของหมู่ทิพย์เนาะแต่ว่าคือสินั่งรถใกล้ๆบ่ไหวก็เลยบ่ไป แต่ออกป่า อยู่บ้านหลายก็เมื่อยอยู่บ้านหลายมื้อแล้วเนาะจะเดินทางก็ยังบ่ไหวเทื่อบุญมากับแม่นิซ่าเพิ่นสิไปหาฟืนเพราะว่าฟืนดังเบิดเนาะเดี๋ยวนี้อยู่ลาวถ่านก็ห้ามจูดห้ามเผาฟืนยังบ่ห้ามเนาะคันห้ามใช้ฟืนนี่ก็จักสิใช้หยังอีกแล้ว <laughs> ทางนี้ก็แม่นทางไปทุ่งหรือว่าทางไปบ่อนไปกินปลาตอนนั้นล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำมันแห้งหมดแล้วเนาะอยู่ทุ่งเนาะบ่มีจักมิดเลยบ่
เพราะว่าแหงเติบออก
<laughs> เบิ่งสภาพ <laughs> โอ้ยเซพู้นน่ะฝนตกมาแหน่แล้วพอมีหญ้างัวควายก็ได้กินอยู่เนาะใกล้แล้วเด้เนาะบ่อนนั่นเด้ควายอึ่งหั้นน่ะเอ้ยบ่แม่นเขาเจ้าคั่วอันน่ะเขียดไก่หยังโอ้ตายๆๆๆโค้ง
พืชเรื่องก็ได้
นี่แม่นทางไปนาแซงเนาะแต่กี้เคยเฮ็ดนาแซงอยู่ตั้งแต่สมัยยังน้อยๆโอ้ๆๆๆๆ
พืชลายก็แบบ
เด้นี่พื้น
เล็กเล็ก
โอ๊ยตายๆตายบัดนี้ <laughs> ตกตกคลองใหญ่เลย
เออทาง เฮ้ยผมก็เมื่อ เออมันแคบข้างเลย
โอ้จะมาหดหน้าไผนี่
ข้ามก็
หน้าขเมก้อยอันนี้แม่นหน้าแซงเมียดาบาวที่เสียชีวิตเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวโอ้พอดีแล้วตัวน่ะเกี่ยวคนเดียวเฮ็ดนาเองไถเองดำเองเกี่ยวเองใส่สาลูกสาวลูกเคยลูกสาวลูกเคยไปใส่คือบ่ได้มาเออลงมาแล้วแต่เมื่อแล้วแม่นมืดบ่ฮะเออหาพื้นหน้าหาหอดใส่น่ะหน้าหอดใส่เออตัวที่บ่ทันเกี่ยวกับแม่นบ่ตัวบ่ทันเกี่ยวกับแม่นบ่เออบักวินได้ซะเออเพิ่นเกี่ยวข้าวโอ้งามอยู่ได้ล่ะข้าวกันเนาะเพิ่นสิมาตัดฟืนนั่นนี่มีแต่บ่อนจูดผู้อยู่กระเทิงพู้นรถไถเขาบ่นี่
รถไถเอลินเอลินขับรถไถมา
อืมโตนี่บ่ได้แล้วบุญมารถไถก็ขับบ่เป็นวิโก้ก็ขับบ่ได้
รถไถหันใดขับได้
ตัวขับได้บ่
รถไถหันใดอันรถใหญ่เลยบ่เป็น
เออกระเจ้ากำลังไปหาพื้นเนาะแล้วไปเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปบอกจุดอันนี้แม่นดินเขานะไผเพิ่นปะเกี่ยวข้าวดอนเมื่อกี้เพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นก็เลยขึ้นมาบอกบ่ได้พื้นลายให้เขามาฮ้อนถีบลงมาซื่อๆเด้อพี่น้องลงมาเป็นหมู่บุญมากับแม่นิชาซื่อก็เจ้าย่านเด้ค่ะสองคนก็บ่กล้าไปจนนภัยขึ้นมาแล้วจึงไปส่วนที่ก็ลงมาก็นั่งเบิ่ง <coughs> มานำเขาซื่อๆพี่น้องอยู่เรือนทิพย์ก็นั่งๆนอนๆเนาะเมื่อยขึ้นมาให้เอาน้ำไปให้พี่น้องโอ้ <laughs> หลอดหลอดผู้ใหม่มาทงก็มีคนลงมาหลายๆเดี๋ยวจะหน่อยสิค่ะทุกคนไปเลาะเบิ่งเห็นว่าน้ำบ่ทันได้แห้งหมดมีคนว่าน้ำแห้งหมดน้ำยังเขากำลังเอาปลาออกไปทางใดอีกได้แล้วบัดนี้
เจ้า
ไปทางใดทุกตัวไปทางใดนี่บุญมา
เอาโหลดค่ะ
ก็สบายแล้วเอาตัวเขาพันมาเลยสามพ่อบอกว่าพันเอาแล้วแหละให้เอิญเด้อว่ะอันนี้แม่นกล้องพื้นที่พันเนาะเต็มรถแล้วได้สำเนียงก็ได้เนี่ยแต่ในก็รถไทยเขามาทางนี้พี่เนาะไปพันทางอื่นต่อนี่ทิพย์บริฟันเนาะบริพันน้ำเขาเจ้าตามก็เจ้ามาซื่อๆแดดแดดพี่น้องว่าสิพาไปเบิ่งทางน้ำก็สิไปบ่ไหวมันแดดแหละ
อ๋อ ได้เยอะหรือเปล่าครับ
ยังไม่ได้เลยจ้า น้องก่อนได้ไหม
หญิงสาวพูดจบ ไทยกับลุงสมก็มาถึงพอดี
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง
กินข้าวปลา
กินข้าวปลายังขึ้นไปซื้อมาเดี๋ยวนี้
ของกินบาท ของกินบาท ของกินบ้านกินข้าวของกินบาทบาท
เขาบอกมากินนะมั้ง
แต่ว่ากินอยู่ป่า
พอสไตล์เพิ่นมาเอาเพื่องเนาะจะเป็นเพื่องเขาผัดหลายหลายเนาะ
ว่าเขาสองร้อยปะ
เขาหาได้
เอาเขาก็คนคนลงมาแก่เอาลายอยู่เด้อถ้าอยากได้ก็ลงมาเอา
ป้า
มาเร็วปูจ้ากินข้าวมาเร็ว
ไหม มาทุกคนมาเด้อ
เฮ็ดตีนขนาดปีนี้เนาะ
หมดละห้าต่อยว่าพื้นค่ะ
แต่พันมันก็ยังสิบ่ไหวแล้วมือ
กะเต็มบ่รถ
เต็ม
เต็มสิ
เต็มเลยพื้นเจ้า ขนาด
นั่นนี่พันนั่นแหละบ่
อย่างเขาสบายพื้นเขาก็พัน
เก็บเอาให้หมดเด้อแถวนี่ค่ะ
โอ้โหบอกให้เก็บให้หมดเลยนะ
อืมนั่นตัวพันกล้องไว้นะมองสุพรรณตะบิดนี่เก็บเอาละ
กินตับกหุงเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เออเขาอันนี้คือว่าเป็นไส้ๆกว่าตัวนี้เนาะ
อืมอืมเขาไหม
เขาใหม่
นี่เขาเนี่ยค่ะ
หมุน
เขาเก่า เขาแห้ง
เขาหน้าปี้อันนี้หน้าแรง
อืม
เมื่อปีกับเขาเก่า
ไปซีอัน ไปซีเหอใจสอบหนึ่งแข้งกินกับบ่ได้แล้วก็ไปซีเปลี่ยนให้เขาอีก
เขาถือบ่
อืม
อืม
สิว่าเอาไปซีแล้วปะในห้องซีจังหมูเฮ็ดน่ะได้ละแล้วก็มาคือเก่าเขา
เออ
ปล่อยมันจะเพิ่ง
ตัวผัดบ่ได้แพง
นั่นพัดใกล้โผดบ่มันปล่อยอยู่เท่านี้
ปากปอง ปากกระป๋องกินปลากระป๋อง
เย็นดีค่ะว่า
เย็นหอน
ปัดหอนก็พอแล้วนี่
อืม
เย็นหอนฮ้อนเย็น
อ้าวเขาลมมาตะบิดนะอ้ายหอน มันเอา แกมาเลยบ่แกมาเลยบ่
เจ้าเฮ็ดเวียกแล้วแหละเจ้าเอามาห่อมื้อแลงเดี๋ยวจังเอามื้อ
มื้อแลงแล้วจั่งลงมาค้นบ่หรือว่าแนวใด
คนขึ้นไปเลย
คนขึ้นแล้วก็ให้เจ้าเอาเมียนแล้วบัดเจ้าเมื่อเจ้าขับเมื่อนั่นน่ะ
เราพัดสิว่า
คนขึ้นแล้วก็แก่เมือโลดแหละ
เราพัดบ่อยากถิ่มรถไถอยู่พุ่นอีก
อืม
สัตว์กับป้ารถจักรให้แม่อีก้อยเลยบุญมาก็ขับเมื่อบุญมาว่าขับเป็น
อื ม
ย้านมันอยู่ในป่านี่ย้านเนาะ
มันบ่ได้ขึ้นนะ
บุญมาลุยเองเป็น
คันแถวนี้เราก็บ่ย้านบ่กล้า
คันคันสมมุติมันมาติดบ่ได้เด้อนะ
ขึ้นคันลงคันก็แล้วแต่
คันยอมยอมจะติดเราติดบ่ได้เด้
แต่ว่ามันสิแกออกจ้ะ
รถอันนี้แฮ่งใส่ไม้ทังเอา
เข้ารถซั่นแหละ
ก็โทรบอกพระจ้ำมาครับเออ
ขับมาส่งดอกคนขึ้นรถเอามาส่งแล้วก็สิลงมาใหม่
เอารถจักรลง
อืมเอารถจักรลง ดีแล้วค่อยก่อนเอารถไถลงมามื้อเช้านี้เอารถจักรได้ลงมา
เอาละคะเมื่อจังไง
เอารถจักรเมื่อ
เอาคือว่าเอาปมไปส่ง
หึ
เอาสโลมบ่
สโลม
เออเอาได้ว่าเอาสลมอยู่พี่ไปส่ง
อ่ะคุณพายุพายะ
เออคือคุณบ่ได้มีนะ
ฮะ
คือคุณบ่ได้มีแล้วมันกะลาง
เออเขาจะไปส่งสลมอยู่พุ่น
อืมอืมเขาโทรลงมาว่าน้าบ่าวเมื่อยแรงว่าน้าบ่าวหรือน้าสาว
มันหอนเนาะโซ่หอนๆเนาะ
อืม อืมเป็นไข้แล้วเมื่อยแรง
มาได้มาหนึ่งก่อน
เอาขึ้นไปส่งให้แหน่
คือจะขึ้นอันปลาหมึกแห้งเนาะ
หือ
สีเนาะ
อืม
กินกุ้งพงพี่น้อง
อ่านี่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่อันนี้เหรอ
ย่างกุ้ง
ตัวซันนี่ก้อย
เออแต่อันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เขาก็เรียกว่ามันบกแห้งหมดแหละ
เออโอ้ยน้ำใสเด้อ
เออ น้ำจะดูดขึ้นมาตะกี้หันแล้ววะ
เออต้องดูดน้ำฮะโอ้ยปิ้งให้มันไปเบิด
อืม
อื้อบ่มีบวง
ยุ่มกัน
ตายกูนี่กูก็บ่ปานนั้นหรอก
ไม่ไม่ หาใหม่ไม่
นี่เลย
เป็นน้ำกูนี่แหละเก็บมาหมด
เขาหลักบ่เขาไปหลักบ่ขง
บ่ได้ลักแล้วเมื่อเองนี่แหละ
บวงก็เอาเอาเกี๊ยวธรรมดามันนอกไปงมปลาก็มาอู้กิน
เออ มันหั้นบ่เป็นตากินได้อันน้อยมันบ่พอได้มีเวลาเฮ็ดนะนะ
อืม
กินคือเรากินได้แล้วก็แล้ว
อ่าเทไปเออ
สม
ตัวใหญ่
ซิมซิม
วาย
ปลาแดกได้ใช่บ่ได้ใส่บ่
แต่เบิ้ลปลาแดก
ตะเบินปลาแดก
ใส่ปลาแดกกับบ่แซ่บเด้
ถ้วยบ่วงกันตะเบิน
โอ้
อ่า
ตัวใหญ่
โอ้โห
แซ่บ
<laughs> แซ่บบ่
อร่อย แซ่บเฮ้ยชม
ไปแล้ว
ทารุณมันขนาดเลย จัก จักอันได้อะ เอามาใส่ทีละอย่างทีละอย่างอยู่ นี่
แค่เจ็ดแล้ว
โอ้ลูกพี่เต็มเลย
หมดแล้วนะ
อ่ะพอ
พอเป็นยา
พอเป็นยา กินแบบคนป่าเลย
ดังไผ่ครัวอีกมาเลยดีบุหมดเลย
บุกลัวแล้วกินดิบเลย กินหมดมา
กุ้งมัน มันบ่มีเดือด
บ่
หมดแดงหันลายลาย โอ้ย
ว้าย
แกงยำกวบกวบ
อืม
จะไม่แสบบ่
แซ่บ
บ่มีผักกระโดกินเนาะ
ยังไม่ตาย
อีหยังก็เขาเอิ้นโคโยตีแล้ว
กุ้งโคโยตี้
เออกุ้งโคโยตี อันนั้นกึ่งกุ้งเกลืองหมดแดง กุ้งเกลืองหมดแดง
แซ่บ
อื ม
กินเทอละหาโต้ลองเบิ่ง
พอป่ะ
หาผักมาจับ
ท้องห้องโอโอ
เฮ็ดคำใหญ่ๆด้วยลิ้น
อืม จนเขาชีวาแล้ว สแต็กกุ้งดิบ
อ่าได้นอนเว้นถ้าได้ตื่น นอนหอนหอนลมเล่นหอนหอน ที่นี่ขับรถไทยเองเลยวิธีชีวิตหลังจากแบบผัวตายป้าเนาะ <laughs> ก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างเอง มาส่งฟืนให้เนาะ แม่ไม้ผัวตายปะลูกติดหนึ่งเอ้ยลูกสอง <laughs> เอ้าแมนอยู่ป่ะนี่
เอามันบดีมันบเตะ
เออมันบ่เตะ ที่เคยขับอยู่ตะกี้ แต่ว่าบ่ฮู้รถไถแต่ละรถไถมันคือกันบ่เนาะ ทิพย์ขับบ่ได้แม่นรถแนวนี้ เข้าป่าเลยบ่วิดถอยหลังถอยมาคืนเนาะรถไถคอยาวมันบ่วิดเด้เนาะเอ้าคือใส่ใหม่แนวนั้นโอ้โหใหม่วะน่ะเออเลขมันตายบ่คือว่าได้ใส่ใหม่อิหยังคือได้ใส่ใหม่แนวน่ะคือได้ใส่ใหม่ฮะเลขบ่เห็นบ่หั่นล่ะคือว่าได้เอาใหม่ใส่นั่นน่ะ
เวลาปล่อยแล้วมันบ่ลงเขาดึง
เออเวลาปล่อยบ่ลงก็เลยต้องเอาใหม่สวยเซตกกใหม่วันนี้ผู้โอ้คือบ่ให้เขาแป้งให้ไปใหม่พื้นเที่ยวพันเมื่อสลายเป็นไหมอันนี้พี่น้องไหมหัวลิงลูกดีดีเด้นี่ห่อนพร้อมเป็นฐานเป็นอย่างนี้โอ้บักแฮมแฮมเผาถ่านกะคักได้ไหมอันนี้เนี่ยต้นมีหมากหมากกำลังพอดีกินเลยแต่ว่าบ่อยากดกเลยพี่น้องหมากหัวลิงผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้องถมสมกำลังดีเลยสมัยแบบยังหน่อยกินดีดีลายหอมอันนี้เบิ่งบ่ค่อยมีเลยนิดเดียวอืมฮะสื่อนอนค่ะมันบ่อยากมีเนาะต่างมันนะ ลงมานั่งนำเพิ่นซื่อๆก็ว่าเพียเขาสวนมาแล้วก็มาสิได้เมื่อแล้ว ตอนนี้เพิ่นยังไปค้นฟืนอยู่ทางด้านในบ่พี่น้องมันแหมแห้งเนาะที่บ่ได้ไปโอ้ทางด้านในแต่ว่าเพิ่นสิขี่รถไถออกออกไปนอกแล้วมันจะมีอีกทางหนึ่งเข้าไปที่ถ่ายอยู่นี่เนาะรถจักรหันใบนี้มีแต่ไปค้นพื้นจังนั้นค้นพื้นแล้วกลับมาเอารถจักรเมื่อหลังจากนั้นทิพย์ก็ขับรถออกมาก่อนพี่น้องตอนนี้ พื้นก็มาหอดแหละเพิ่นมานำลังมาแล้วให้ไม่ก่อยเด้อ
ไปเอานะ
เอ้า
รับทราบเบาๆ
อาตู้เอาบ่
แต่ติบลายอะไรอย่างนี้
มันมีอะนะพะโล้ตายกูสิบาปมันมันมีพะโล้ในตู้หันแบ่งเอาเมื่อกินสมมะม่วง
ฮะคอยนอนเนี่ยลิ้นก็ลงเกี่ยวเขาสิบสองโมง
แม่ห่างเออแม่ไม้นี่ก็จะอีสัง
ไปนอนเผาแม่ไม้เป็นเป็นเลขาหาพื้นกันละซีนเลยละพันแล้วทุกคนไปซี
แมวพื้นกับแมวพื้นในกล่อง สองโหลด
มาเด้อพี่น้องกินสมอันนี้ก็คือพื้นที่ห้ามาเนาะก็สิดังได้ด้นเติบอยู่ตอนนี้สิเมื่อแต่ว่ารถติดบ่ได้สำหรับคลิปนี้ก็ทิปสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี